เขาขายแพงๆอยู่นำเชียงกง
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเล่นกับเสี่ยเอ็มครับ สวัสดีครับเสี่ยเอ็ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเสี่ยเอ็มครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากับเฮียเปียวครับ
ครับ
ที่ซุปเปอร์ยาวครับ
เสี่ยเอ็มนะครับเอ็มมอเตอร์สารคามนะครับ ช่อง YouTube ก็มีเพจก็มีครับ สาเหตุที่มาวันนี้ครับ ได้ยินข่าวว่าเสี่ยเอ็มมีรถสวยๆครับ ก็เลย แวะมาชมครับผมเนี่ย สิบสองล้อเพิ่งได้มาครับ
เอาเยี่ยมผมมาที่ไหน
โอ้โห พี่น้อง
แล้วที่หญิงคนที่อยู่งาน
อัน อ่าว่างหันเนาะว่างหันแกนเนาะ
เป็น สิบสองล้อแท่นเตี้ยครับ
บัดนี้มันสูงไหม
อื้อหือ
มันสีดีเนาะ
สวยครับ แต่ว่า
อ่าสายไฟนิดเดียวเลย อ่าขาดอันนี้มันซอยได้เด้ครับ
อืม
ถือว่าถือว่ามันซอยได้เวลาเขาพอสายไฟเขาลดถุงลมลงเนี่ย
เออ
มันสิเตี้ยลงอีก
มันลดลงนี่คือข้อดีของมันถุงลมครับ
อ่าครับมันเตี้ย แม่นครับผมก็เลยว่าอยากลองใส่เบิ่ง
อ่า
เลยว่าอยากลองใส่เบิ่งเพราะว่า บ่แม่นว่าอยากลองดอกเพิ่นก็ใส่มาหลายคนแล้วล่ะหลายเจ้าแล้วเพิ่นเจ้าของก็เลยว่าอยากลอง
เออ มันมันแตกง่ายวะเสียนี่
ครับ
มันทนมาเนี่ย
ตัวไหนครับ
ถุงลมมันนี่ไหม
คนครับคน
มันแตกง่ายปานนั้นที่เนาะ
จะเบิ่งตามดอกมันก็ยังดีๆอยู่ บ่วันนี้ผมไปเห็นแล้วอยู่เขาบอกสิเหลียดอยู่เชียงกงอะหลายครับคือว่าคน
อืมคันคันมันแตกเขาก็ซื้อมาเปลี่ยนได้
เออเขาจะเปลี่ยนออกพวกที่เพิ่นเปลี่ยนออกน่ะเพิ่นก็เอาไว้แต่ขายนี่แหละครับ ป่านนี้แตกอะ
อืม มันปลาได้ปะ
อันนี้บ่ บ่รู้
<laughs> ปลาว่าได้คือยางมือ
บ่รู้ครับน่าสิบ่บ่มันคือจังซั่นครับแม่นมันน่าสิเออมันน่าสิแฮงกว่า
เอาสติมห่อนปลาว่าได้บ่เดียว <laughs> เนาะ
ว่าไปอีก
มาได้ก็สิแพ้ละห้าสิบบาทเลยเนาะ
เอ้ยแพ้ละห้าสิบบาทไหมแตกย่ำได้กับไปหัวย่ำได้กับไปปลาคือปลายาง
ครับ เห็นมันเขียนรถเกี่ยวมางามงามเลย
<laughs>
สีเขียวแล่นสวนกันอยู่แถวมิตรภาพ
มันนี้กำลังฮิต
แม่นเนาะ
อืมกำลังฮิต
เออรถรถอันนี้คือ
ของไง ของไงมิ่งจีเป็น กำลังฮิต
ยาวมากครับ
แต่ว่าอันนั้นคือแพงอยู่
ไม่รู้ว่ายาวกี่เมตรครับเนี่ย เอ้าแต่ละเมตรเข้าไปใส่ก่อหันเนื้อวัดเบิ้งความยาวมันเบิ่งดูละเสีย
อัน ที่ยังก็
เบิ้งอันความยาวมันนี่ไหม
เหตุผลหนึ่งที่เขาเจ้าบ่บ่ค่อยอยากเปลี่ยนเนี่ยคือว่า
ปาดเบิ้งเอาเอาเอาหมองหนาสุดมันเลยเด้อเปียว หมองหนาสุดรถเลย หมองหนารถเลย
เอออันนี้ก็บ่ทันได้รู้คือกันล่ะ
ว่ามันยาวปานใด
แต่ได้ยินเขาว่าสิบเอ็ดกว่า มันสิแม่นบ่ อ่าสิบเอ็ดเจ็ดสิบ
ถึงนี่เลย สิบเอ็ดเจ็ดสิบ
ครับ
สิบเอ็ดเมตรเจ็ดสิบสมมติว่าถ้าเฮาสิเฮ็ดเป็นเทรลเลอร์เฮาสิได้ตัดประมาณช่วงนี้เนาะ
ครับ ครับ
แม่นบ่
ครับ
คือบ่มีผู้ใดสิเอาฮอดพุ่นดอกติ
บ่ฮอดนะครับมัน แต่ว่าหันลางคนเขาก็เอา
<laughs> ฮะ
หันลางคนเขาก็เอาเด้
ฮอดพี่เลยบ่
อ่า แต่ว่าแม่นอยู่ดอกในตัดในตัดประมาณนี้ครับ
คันสิเอาฮอดพี่นี่คือบ่ต้องเฮ็ดหางเลยครับขึ้นคมเลย
โอ
รถแมคโครขึ้นเลย
้
บ่ต้องหางเลยบ่ต้องมีหางเลยเพราะว่ามันยาวมาแล้วเราก็
แต่ว่าแม่นอยู่น่าสิตัดนี่
แมคโครขึ้นเบี่ยงเลยเบี่ยงแล้วก็ย่างเข้าเลย
น่าสิตัดนี่ เอาสโลปจักหน่อยพอ
มันเตี้ยยังมันสิดีอย่างอันนี้คือรถรถล่มแม่นบ่ครับเนี่ยรถสุดแล้วแม่นบ่
ครับ บ่ครับ
บ่ครับลงอีก
ฮะ
ลงได้อีกเด้ครับ
ลงได้อีกแม่นบ่
แม่นครับ
เวลาเราสิขึ้นแมคโครเราก็ลดลงครับบัดนี้
ใช่ล่ะผู้กดเราอะ
ลดลงต่ำๆเลย
เดี๋ยวผมไปกดให้
เออ
เอาเฮียเปียวไปลดเบิ่งดู
ครับ
หวังว่าไอ้อันนี้มันมันน่าจะแตกเร็วกว่านั้นเนาะถุงลมนี่
บ่แตกเร็วครับบ่ครับ
คือ ความปลอดภัยที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ ถุงลมนะครับมันไม่สูงครับมันเตี้ย เตี้ยแล้วมันลดขึ้นลดลงได้นะครับผม
หลักการเดียวกันกับรถทัวร์ครับ
เวลา ขึ้น
เบิ่งรถรถทัวร์
มันจะขึ้นง่าย ลดลง
เอาลงครับ
ลงด้วยลงอีกด้วย
อ่า
โอ้โห
ปล่อยเบิดเลยก็ได้ครับ
ปล่อยสุดเลย เบิดแล้วมั้ยนี่
อ่า เนี่ย
อืม
ลงเลย ขี่มาสำนี่เหรอว่าวังมากก็ได้ <laughs> บ่เติมลมเลยเติมนิดเดียว
มีเวลาเอาขึ้น
อ่านี่สิพอดีให้มันได้ฉากคือให้ตัวนี้ได้ฉาก อันนี้เป็นมาเนาะ
อืม ครับ
ให้ตัวนี้มันได้ฉากมันสิพอดี
อืม
มันสิบ่เกิน นะครับแล้วบัดนี้เวลารถเอ็นไปทางบนเนี่ยตัวนี้สิปล่อยลม
อืม
โดยสั่งจากชุดนี้แหละ
มันสิถ่ายได้ถ่ายน้ำหนักได้
ครับทางนั้นสิยิงลมขึ้น
ครับ
อ่าคือเขาเบิ่งรถทัวร์เนี่ยมันจะเอ็นดีครับแต่ว่า
อ่า โอ้อันนี้มันเป็นแบบเซ็นเซอร์ป่ะ
แม่นครับ อันนี้ก็ของก็ฮู้จักนะเพิ่นมาเพิ่น
อืม
แค่นปานยางหมดเนี่ย
มันก็แก่นจนมันยกรถขึ้นได้หมดแล้วเนาะ
ครับ
น้ำหนักที่พิกัดมันมันบรรทุกได้เท่าใดถุงลมนี่
แต่ละถุงมันมาครับ
ครับ
อ่านี่แหละนั่นจะได้ยุเพจ
อืม
ครับนายยุเพจนั่น
ต้องได้เนาะ
แต่ว่าแต่ว่า คือ มันหลักๆแล้วมันก็อยู่ในอยู่ในสามสิบตันที่ว่าอยู่ในร่วม ร่วมรถเฮานะครับ
อืม
ซึ่งคันมันคิดง่ายๆรถอันนี้ก็เป็นรถบรรทุกญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
แล้วญี่ปุ่นเขาก็ยังใส่ถุงลมไปบรรทุกของเลย อ่า เป็นหยังเขาคือบ่เขาคือบ่ใส่เนี่ย
อืม
เขาก็มั่นใจว่ามันมันยังบรรทุกได้นะครับแล้วก็
อืม
อ่ามันก็อาจจะเป็นรถที่ไปเขียน ของที่ ซอบๆเนี่ยที่เซฟของน้ำแน่ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
อืม ครับ
เพราะรถคันนี้เป็นพื้นเรียบนะบ่แม่นรถตู้
คันเนี่ย
คันนี้เป็นพื้นเรียบครับ
มันพื้นเรียบบ่
ครับ
อยู่ญี่ปุ่นนี่เป็นเป็นพื้นเรียบ
เป็นพื้นเรียบครับ
บรรทุกของพื้นเรียบ โอ้ อุ้ยสารคาม น้ำไม่ต้องครับ
เลยกันเลยว่าคันญี่ปุ่นว่าบรรทุกได้เฮาก็น่าสิบรรทุกได้ ครับ
อืม
ซึ่งก็มีหลายเคสเลยล่ะในบ้านเฮา
ครับ
ทั้งของไอ้อิหยังก็อู ดับเบิลยู เค เอส เนี่ยมันก็ใส่
ผมคืออยากรู้น้ำหนักมันแท้พี่น้องบัดนี้ ว่ามันสิหนักเท่าใดเป็นเครื่อง อี สิบสาม ซี ครับ อี สิบสาม ซี นี่ครับหัวก็ เป็น ซีรีส์เจ็ดครับ เอส เจ็ด ครับ โอ้โห ผมอยากรู้น้ำหนักมันครับว่ามันหนักเท่าไหร่ มันพอที่จะไปไล่เบาได้ไหมนะครับ ถ้ามันพอที่จะไปไล่เบาได้นี่ผมว่าโอเคเลยครับคันนี้
มันเป็นมันเป็น ที่เป็นอา
บันไดขึ้นสามชั้นเป็นหัว หัวธรรมดาครับหัวตามสเปคเลยหัวไม่ยื่น ผมไม่ชอบหัวยื่นครับผมชอบหัวธรรมดาแบบนี้แหละ
เพราะว่าอย่างนี้มันซ้ำกันครับสูสีกันครับระยะร้อย
โอ้ภายในสวยดีครับ เอาเด้อเอาเด้อเดี๋ยวสตาร์ทล่องเด้อ เดี๋ยว ลองสตาร์ทดูครับ โอ้โหภาษาญี่ปุ่นเพียบ เสียงเครื่องดังนิ่มดีครับผม ฟังจากเสียงโอเคเลย ได้เลยครับเสียงเครื่อง ภายใน ได้เลยครับภายใน โอ้ สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบนะครับผม ปกติก็เครื่องตัวนี้ก็น่าจะเป็นประมาณสี่ร้อยสิบนะ แต่ว่า เห็นเสี่ยเอ็มบอกว่าเขาไป map แล้วครับ remap มาแล้วครับ ถ้า remap ให้สูงขึ้นกว่านี้ก็ได้ครับผม เครื่องมันใหญ่ครับพี่น้องความเร็ว เครื่องนี้โคตรแล้วครับโคตรใหญ่แล้ว เกียร์ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดเกียร์ เจ็ดเกียร์ครับ เดินหน้าเดินหน้าแปด โอ้เดินหน้าแปดผมด้วยนี่ ถอยหลังหนึ่ง ไหนผมลองขยับดูสิ เดี๋ยวลองขยับเกียร์หนึ่งดูครับ โอ้พลาดไหม เมื่อกี้นี่ โอ้ เบรกลม ล็อกลูก ล็อกเบรก ใช้ได้หมดเลยครับผม โอเคเลย ให้ลองเปิดแอร์ดูสิ โอ้ แอร์เย็น แอร์เย็น แอร์เย็นดี แอร์เย็นดี เป็นได้ละพี่น้อง ชอบไหมพี่น้องชอบไหม ไปทำเทรลเลอร์ สำนักงานดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว พี่น้องจะว่าไงครับนี่ โอ้ ผมว่ามันพอเอาอยู่นะนี่แหม อืม ชอบอยู่ครับผม อืม แต่ผมกลัวว่ามันจะน้ำหนักเกินแล้วสิพี่น้องนี่ อืม เดี๋ยวดับก่อน ดูลง บันไดลง ชึบชึบชึบ เปียว มายกหัวของดูเปียว ฮะ ยกนี่วะ นี่ยังนี่
ไล่อากาศ
อันนั้นมันไล่อากาศได้
ฟองครับ
โอ้
เวลานั้นลมมันจะออกไล่ไล่ถุงลมนี่แหละ
เดี๋ยวโยกหัวต้องเปิดกระจังหน้าครับ
แมนฮะ
ต้องเปิดจังนะ
เฮาแมนบ่
แม่น
รถนั่นหัก
โอ
บ่แต่มันยัง้ไงนี่ครับ
เจ้
อันนี้ไหมผมมักอันนี้ เป็นยังไงนี่เพื่อ
เออ
เอาไปแต่เหยียบเส้นนี่วะนะโอ้แน่นอนว่าญี่ปุ่นนะ
โอ้เขาเฮ็ดมานี่ เออ
<laughs> เนี่ยกันมือนมาไหมื
อ ม
เอาไว้แต่เหยียบเส้นกระจกรถมานะโอ้ช้ำนี่ดิช้ำนี่ก็เห็น <laughs> เพราะว่าอย่างกันชนนี่เห็นป่ะนี่เอื่นมาคือหมูเนาะ
เออ ครับ
นั่น ลืมมาเอามานั่นเราจะลืมอ่ะแม่
อ๋
ไอ้ของกำมังหันนี่โอ้เออเออเออนั่น
ยังลืมหมาบ่ครับ ลืมหมาบ่เอาเอาเอานี่ไปเลี้ยงแทนบ่
ไอ้ ไอ้เพิ่นว่านี่
รุ่นนี้เปียงเขาครับโอ้ยเปียงเขาเปียงเรา
โอ้แสดงว่าเล่า หยุดหาเบิ่งได้
โอ้เฮียเปียวเคยเฮ็ดบ่เปียว ฮะ
ล็อกไปกดล็อกไป
ปลดล็อกไป
โอ้คนแห้งบ่
อืม มันคือนั่นออกเถอะ
เดี๋ยวมึงนี่
ต้องเติมลมก่อน
ตั้งออกไปจังซี่ หมอแมนเสียรถเอาขึ้น ปึ๊บ เดี๋ยวปลดเอ้ยปลดปลดปลดเป็นตัวนั้นมันครับ อ่ามันอาจจะเป็นตัวลงแล้ว อ่าเสียงมวนกันเด้อบ่เนี่ยอ่า คนบ่ได้ปลดตัวไอ้ตัวขึ้นตัวลงมัน
ซูโม่สแลมเมอร์
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมึงมึงจริงนะครับ
มันดึงออกว่ะ โอ้แม่นอีหลีโอ้
อืม
ยคนไปหลอกกันเลย ขอตรวจครับลูกเป้ อ่าดึงเออมันดึงออกมา หูจักแล้ว อ๋อ
เอาละ โอ้โหอีพ่ออีแม่เครื่อง
เลยล็อกได้
เลยหรอกครับนะเลยหรอก
อีพ่ออีแม่เครื่อง
ลายอยากได้
สบายสบายเลยแค่นก็ขึ้นได้บ่เลี้ยงว่าเครื่องมันน่ะแต่ว่าน้ำหนักมันอยู่ได้ว่า เอาเครื่อง
ยังก็ขึ้นได้เบิดทุกรุ่นแหละแต่ว่า
อยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่กฎหมาย
น้ำหนักมัน อืมเนาะ มันอยากเง่าโพดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย
เม็ดหนึ่งมันเด็กเลยไปประมาณ
น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้พอดีครับ
อ่าเลยไปประมาณเม็ดนี่แหละ
เข้ามาอีกสักเมตรหนึ่งนี่ พอดีเลยครับ เราจะได้ทำหางไปถึงที่นี่พอดี เวลาขึ้นก็จะ เหลือเยอะเลยครับพื้นที่ใช้สอยนี่ไม่ต้องห่วงเลย อันนี้นี่ขึ้นฮอด
เลื่อนได้
ได้สุย่างเลย
เลื่อนได้หมด
ขันเฮ็ดเงี้ยวๆป่ะนี่
ไปแบบนั้นถือว่าเขา
ทอยเสียญี่ปุ่นนี่เป็นสีเพิ่นเนาะ
แน่นครับ
กล่องญี่ปุ่นเขา
บ่หาวได้ทอน
ฮะ
เป็นแคท
บ่มีควนบ่มีหยังเลยเด้
เออ
เสียงเงียบปะเสียงเสียงบ่ได้ยินเสียง
เอาไปสตาร์ทเบิ่งรูปเดียว
เดี๋ยวว่างนี่เนาะ
อันอันอันนี้ได้ป่ะนี่
ได้ปะ
ยกหัวแบบนี้
ได้ล่ะพูดพูดสตาร์ทได้ไหมมันหนีไปโอ้ยลูกพี่สตาร์ทได้ไหม
<laughs> อันลูกพี่นี่เราซื้อว่าหยังก่อน
ไอ้หอยครับ
หอยเนาะหัวหน้าหอย
ครับ
ไอ้หอยอ่ะหอยยะ
บ่บอกน้ำไป
อืม บ่เว้านำไผนิสัยดีขนาด
นี่เลยดิ
เออ
เงียบคึม
เออ
เวลาเงียบไปเงียบมัน
ตัดเลยนะครับ
เงียบช่วงเงินลูกค้าจะเกิดว่า
หัวหน้าหอย
เจ้า
คุยแต่สาวอย่างเดียวนี่
บ่มีผู้สาวหลายพร้อมเดี๋ยวนี้
หลายหลายเลย
ฮะ โทรศัพท์เว้ากับผู้สาวพร้อม โอ
จริงเนี่ย้ดิ
ย
จริง
ทุกอย่างโอเคหมดเลยครับผม
ไอ้วันนี้
เหลือแต่ว่าผมติอย่างเดียวแต่ว่ามันยาวเกินไปนะครับ ยาวโอ้โหยาวมากครับพี่น้อง ยาวสิบเอ็ดเมตรเจ็ดสิบเซนครับ รถคันนี้ นะมาถึงช่วงนี้นะครับ แต่สมมติว่า เวลาที่เราตัดออกแล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ หางปลาก็จะลากมาประมาณนี้ครับ ถึงประมาณนี้ก็จะเหลืออยู่ ประมาณ สิบเมตรครับ เหลืออยู่ราวๆสิบเมตร ก็ยังยาวอยู่ดีเนาะสิบเมตรเนี่ย ได้งามบ่
งามเลย
ฮะ
งาม
สร้างเบื้องน้ำหนักเด้วะเนาะ เสียงเครื่องโอเคเลยครับ เงียบเลย สวยครับ
น็อตล้อ
ฮะ
อ๋อเนี่ย ให้ยุงหลุดกลางห้าง น็อตล้อ
เอา นอนรอลุ่มรวมต้น
ได้สามสี่โตมนี่นี่มี
ใครตอนว่าผ้าเสียเอ็ม
เดี๋ยวหอยแล้ว
ฮะ ฮะ
เจ้าอ่ะ
นี่บอกผู้ขับมา
ไอ้เบิดเลย อยู่ว่าใครน้อง
เอาเขาอ่ะ โอ้มันนั่นล็อกทั้งล้อนั่นวะเนี่ย เออ
บ่ได้หมุนเลยบ่
มี มีหมดอ่ะ
<laughs>
ไอ้ยูเจ้าหอดบ้านนะ
เดี๋ยวไป
ครับ